Feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let go.
ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่าน ผู้ชมของผมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมา สอนวาดภาพนะครับ ด้วยโทรศัพท์ เพียงเครื่องเดียวนะครับ ซึ่ง การที่ผมวาดภาพเนี่ยผมใช้เพียงโทรศัพท์เครื่องเดียว แล้วผมใช้ เทคนิควิธีการของผม โดยใช้เทคนิคนี้ประจำนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาสอน เบื้องต้นการใช้ โปรแกรมแล้วก็การวาดรูปของผมนะครับเพื่อมีประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนที่ต้องการจะวาดรูปนะครับ จะเป็นยังไงก็ ไปรับชมกันได้เลยนะครับ โอเคนะครับ มา เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าไปกันอย่างไวๆนะครับ ก่อนอื่นเลยเราจะทำการ กดบวกเพื่อสร้างผืนผ้าใบนะครับ อันนี้กดปรับขนาดของผ้าใบนะครับที่เราจะใช้นะครับ โดยนี้ผมจะเลือกจากข้างล่างก็ได้นะครับ หรือเราจะตั้งเองก็ได้ ผมเลือกเอา SD 1:1 นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องเลือกปากกาก่อน ตั้งค่าปากกาก่อนอันดับแรกนะครับ โดยปากกาที่ผมจะใช้เป็นส่วนมากเลยผมจะใช้หัวจุ่มแบบอ่อนนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้เส้นที่ผิวกว่านะครับ สมมุติ อันนี้คือเส้นที่ยังไม่ได้ผ่านการตั้งค่าหัวแปรงนะครับ โดยเราสามารถตั้งค่าที่นี่ครับ การบังคับเฟสนะครับ ปรับหัวแปรงจะมีการอ่อน ลากอ่อนขึ้นเห็นไหมครับ เห็นตรงหัวที่ปลายหางใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ หรือเราจะทำให้คมขึ้นอีก เราปรับที่นี่นะครับ ลักษณะของหัวเฟสให้ผิว เห็นไหมครับ มันจะผิวขึ้น เหมาะกับการที่เราจะ วาดเส้นผมอันนี้ยังลบนะครับ ซึ่งหัวแปรงชนิดนี้นะครับ เหมาะแก่การตัดเส้น เหมาะแก่การตัดเส้น การวาดพวกผมนะครับ อย่างเงี้ย เส้นมันจะดูความ ผิวมากขึ้นนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ เส้นมันจะดูผิวมากขึ้น อันนี้ยังลบนะครับ เอาขนาดยังลบก่อน โอเค ซึ่งการวาดนะครับ ถ้าสมมุติเราจะแค่ล่างผมแนะนำว่า ปิดเฟสไปก่อนนะครับ หรืออาจจะเปิดไว้แต่ปิดหัวแปรงแบบผิวไว้นะครับ โอเค ตอนการวาดของผมนะผมจะใช้นี่ครับนิ้ว ไม่ได้ใช้ปากกานะครับ ส่วนมากผมใช้นิ้วในการ วาด ขึ้นลงขึ้นลงนะครับเพราะฉะนั้นต้องฝึกการใช้นิ้วนะครับเพราะว่า ถ้าเราไม่มีปากกาแล้วนิ้วนี่แหละครับคืออุปกรณ์ประจำกายที่ใช้ได้ทุกงานนะครับ ผมคิดว่าและประหยัดสุดด้วยนะครับไม่ต้องเสียเงินซื้อปากกานะครับส่วนคุณภาพงานก็ขึ้นอยู่กับ นิ้ว ของเรานี่แหละครับจะกำหนดให้เส้นเป็นยังไงก็ จะเส้นวงกลม สี่เหลี่ยมผมก็วาดไม่ค่อยตรงหรอกครับ เราต้องมีเทคนิคในการวาดจะสี่เหลี่ยม หรือจะเส้นอะไรก็ได้หมดเลยนะครับอยู่ที่นิ้วเราซึ่งผมจะมาสอนใช้เครื่องมือนะครับ สมมุติการวาดของผมส่วนใหญ่ผมจะลากเส้นไปก่อนนะครับ นี่เส้นเล็กไป ผมจะลองวาด น้องหัวไชเท้านะครับ โอเค จริงๆเฟดไม่สำคัญนะครับ โอเค โอเคนะครับ อันนี้ก็คือ ปุ่มนี้ก็คือเราจะปรับความเข้ม ความอ่อนของเส้นนะครับซึ่งเหมาะแก่การทำพวก เงาหรือพวก เส้นจางๆได้อยู่นะครับ เห็นไหมครับ โอเค นี่ที่ผมบอกพวกเงาพวกอะไรพวกนี้นะครับ เราจะมาใช้ในงานพวกนี้แล้วก็ปรับเส้นให้ใหญ่หน่อยนึง เราอาจจะเอาอ่อนอีก ก็จะเป็นพวก เงาเห็นไหมครับ ก็จะได้เป็นพวกแบบ ตัดเส้นให้ดูมีมิติมากขึ้นนะครับอย่างนี้ ผมก็จะปรับเส้น ให้ดูเป็นเงา เงาตาม ลูกตา เห็นไหมครับ อย่างนี้นะครับผมก็จะ ปื้อ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นเส้นถ้าสมมติเป็นสี สีก็แบบเดียวกันสมมติผมเอาสี อันนี้คือเลือกสีนะครับเราก็เลือกเลย สมมติผมเอาสี นี่ โอเค ผมก็เลือกสี ผมก็ระบายเลยนะครับ อย่างนี้ นี้เนื่องจากผมเอาอีกเครื่องหนึ่งมานะครับเพิ่งโหลดโปรแกรมมาเมื่อลืนวานเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเส้น นีออนไป เอาเข้มอีกหน่อย โอเค นี่ครับเส้นที่ได้จะเป็นประมาณนี้ การวาดของผมส่วนใหญ่ผมก็จะลากเส้นไปก่อนนะครับแล้วค่อยคิดทีหลังว่าจะวาดอะไรนะครับมองให้เป็นจินตนาการไปก่อนนะครับเพราะมันอยู่ที่มือเรานะครับว่า เราจะลากอะไรลงไปเนี่ยอยู่ที่มือเรา อันนี้อุปกรณ์ อันนี้คือการลงสีนะครับสมมุติผมลง ปึ๊บ นี่ครับ ลงตรงนี้อันนี้คือเครื่องมือ ผมลงใบไม้ผมจะลด สีลงมาหน่อยนึงให้ดู ซอฟลงนิดนึง โอเค ผมก็ปึ๊ดไม่ได้ เพราะว่ามันมีรอยเส้นผมก็ต้องถ้าบางครั้งงานรีบผมก็ ใช้ปากกาลงไปเลยนี่แหละครับทำเป็นเส้นบัดเงาเส้นเขาเรียกเส้นผมจะขอเรียกว่าเส้นเงานะครับ นั่นแหละครับผมก็จะ ลากไปเลยนะครับโอเค แล้วก็ มีสีอันนี้เพิ่มข้อความนะครับแล้วก็คลิกเข้าไปเลยใส่ข้อความ โอเคกดตกลง นี่ครับอันนี้เราเลือกฟอนต์ได้นะครับว่าจะเอาฟอนต์อะไร สมมติผมจะเอาฟอนต์นี้ อันนี้ปรับขนาดจะเอาใหญ่เอาเล็กเราสามารถเลื่อนเอาได้นะครับ รูปแบบพื้นหลังส่วนมากในเพจที่ผมทำผมก็จะมีตัวอักษรประกอบเยอะพอเสร็จแล้วเราก็ติ๊กถูก เราก็เลือก โอเค ผมจะตรงนี้ก็ กดปุ่มนี้โอเค หรือ อันนี้ดูสีนะครับสมมุติเราขี้เกียจไปหาสีนี้เราก็ ดูแล้วก็ใช้ได้เลยใช้ต่อได้เลยนะครับ อันนี้ layer นี้ใช้ไม่ได้เพราะว่ามีการ โอ้ยโฆษณา มีการทับ layer อยู่เราต้องทำการย้าย layer มาก่อนนะครับ layer ก็จะเหมือนชั้นงานนะครับ ให้ วาดให้เป็นชั้นๆขึ้นไปนะครับ นี่ อันนี้ก็ของโปรแกรมนะครับ เหมือนจะทำให้วัตถุกลมขึ้นนะครับลองดูตาเห็นไหมครับ เส้นไม่ตรงเราก็สามารถแต่งได้ เป็นปากกาพิเศษนะครับนี่เป็นไงพิเศษจริงหรือเปล่าไม่รู้นะครับต้องลองใช้กันดูนะครับ นะ ส่วนมากที่ใช้ ยางลบ ก็ใช้ไปแล้วอันนี้แปรง อันนี้เลโซ่นะครับสมมุติผมจะ ย้าย ผมก็เลือก layer ก่อนเลยผมจะย้าย layer นี้ ผมก็คุม อันนี้กดย้ายปึ๊บให้มาอยู่ตรงนี้ หรือผมจะหมุนด้วยก็ได้ หมุนซ้ายหมุนขวาพอได้ที่เสร็จแล้วผมก็กด แล้วผมก็กดเปลี่ยนตรงนี้เป็นปากกา ผมก็ กดตรงนี้ปุ่มนี้ไม่ใช้โอเคที่ผมใช้ส่วนมากนะครับ มีอะไรอีกเอ่ย หลักๆผมก็ใช้อยู่แค่นี้อันนี้ก็ เป็นพวกคัดลอก ไหนนะ นี่ก็เป็นพวกที่คัดลอกสมมุติเราจะคัดลอกแล้วก็กด การคัดลอกนะครับสมมุติเราคุม ตัวนี้ เรากด คัดลอกเราแต่เราต้องดู layer ด้วยนะครับว่าเราจะคัดลอก layer นี้ หรือเปล่าเสร็จแล้วเราก็กด วาง โอเคนี่จะเป็น2รูปนี้เราก็ลดขนาดลง โอเคปรับขนาดได้นะครับ นี่ เรากดติ๊กถูกสมมุติเราจะย้าย layer นี้ไปอยู่หลังนี่เราจะมาพูดถึงเรื่อง layer นะครับ อันนี้อยู่บนแสดงว่า layer นี้จะทับเส้นข้างล่างเห็นไหมครับถ้าสมมติเราย้ายมาอยู่ล่าง นี่ก็จะย้ายไปอยู่ล่างครับเห็นไหมครับ เราลองวางอีก สมมุติเราวางปึ๊บ เห็นไหมครับอันนี้เป็น layer หรืออยู่ล่างสุด ดู นี่เห็นไหมอยู่ล่างของตัวนี้ตัวกลางนี่ อันนี้คือปิดเปิดให้ไม่เห็น layer นะครับ อันนี้จะอยู่ตัวนี้อันนี้โดนอันบนทับอยู่ถ้าสมมติเราจะย้ายไปบนเราก็เลื่อน layer ขึ้นมาบน เห็นไหมครับ จะเหมือนชั้นของงานนะครับอันไหนอยู่ก่อนอยู่หลังเราต้องเรียงให้ดีนะครับ เห็นไหมครับสมมติเราจะย้ายไปล่างสุด เราก็เลื่อนแค่ตรงนี้นะครับส่วนนี้สมมุติเรายังไม่อยากดูตัวอักษรเราก็ปิดไปซะ ตัวอักษรก็หายแล้วครับเห็นไหมครับ โอเคนะครับ อันนี้พูดถึงเรื่อง layer นะครับแล้วมีอะไรอีกเอ่ย ที่ผมใช้หลักๆก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับ คือ เลื่อนสีนะครับ เส้น นี่ อันนี้สีเราก็เลือกได้นะครับ นี่ layer เราก็จัดให้ดีนะครับ นี่ อันนี้คือเครื่องมือนะครับ ที่เราจะใช้มี อันนี้ตีเส้น โอเค อันนี้ปรับสีก่อน นี่ก็ตีเส้นนะครับ เห็นไหมเส้นจะตรง นี่ก็ไม่เอานี้ก็มีวงกลมด้วยนะครับ เราก็เลือกเป็นวงกลม สมมุติเราจะวาดตรงนี้ นี่วงกลมเป็นไงตรงไหมครับ นี่เป็นไงครับ เราไม่ใช้เราก็เก็บ กดออฟ เห็นไหมครับ นี่วงกลม แล้วก็มีอีกก็ที่ผมใช้บ่อยๆ ก็จะเป็นพวก นี่เส้นสะท้อน ดูนะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็จะสะท้อนไปอีกฝั่งหนึ่งครับ ไม่ใช้ก็ ปิด ไหนนะ ไม่ใช้ก็ปิดนะครับ อันนี้คือหลักๆที่ผมใช้ โอเคนะครับ มีอะไรอีก อันนี้ ก็มีปากกา มีพวกนี้ อันนี้เราก็ปรับสุดตลอดนะครับ ถ้าเราจะวาด ก็จะวาดเส้นพวกนี้นะครับ ซึ่ง ถ้าเราจะเพิ่ม layer นะครับ เราก็ กดบวกตรงนี้ สมมติเราไม่ใช้ layer พวกนี้เราก็ปิดไปก่อนก็ได้นะครับ นี่ การที่ผมฝึกใช้นิ้วในการวาดรูปผมก็จะใช้นิ้วโป้ง นี่ครับ ฝึกตวัด นิ้วชี้ นิ้วชี้ก็จะไม่ค่อยตรง นิ้วชี้ก็จะได้เส้นที่ไกลขึ้น นิ้วโป้ง การวาดผมก็ต้อง ลากขึ้นลากลงอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะใช้ในการวาดผมนะครับ เส้นโค้ง ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ฝึกกันไว้นะครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่ใช้ปากกาจริงๆ ก็จะผมคิดว่าอาจจะสะดวกนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องพกอุปกรณ์ในการวาดเยอะนะครับ เราใช้แค่นิ้วมือของเราเนี่ย2นิ้วนี้นะครับ ในการวาดรูปไปอยู่ไหนก็ได้กับโทรศัพท์เครื่องเดียวนะครับ แต่ลืมดูแบตด้วยนะครับ อย่าให้แบตหมด โอเคครับ วันนี้ก็ มีแนะนำแค่นี้นะครับ จบกันอย่างไวๆนะครับ ถ้าใครมีคำถามสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมยินดีที่จะตอบคำถามทุกคำถามนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย